สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เราก็จะพามาชมไผ่ ที่ได้ชื่อว่า ลำแกร่ง อีกชนิดหนึ่ง ที่อยู่ในภาคอีสาน ครับนั่นก็คือ ไผ่ด้ามขวาน กอสวยๆเลยนะครับ กอนี้ลำใหญ่มากสมบูรณ์ นะครับก็ดูอันนี้คือลำใหม่ ดูขนาดนะครับ กำอันนี้เลยนะครับ ขนาดก็สูสีนะครับสูสี กับไผ่สร้างไผ่เลยนะครับลักษณะก็จะ มีข้อตรงนี้ขาวๆคล้ายกันนะครับคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือ ลำใหม่ปีนี้นะฮะลักษณะกาบ นี่ลักษณะกาบ ก็จะมีขน เหมือนกำมะหยี่นะครับเหมือนกำมะหยี่ตรงนี้นะครับ สวยมากครับ เดี๋ยวจะพามาดูหน่อนะครับ ลักษณะหน่อก็ เหมือนไผ่เลี้ยงเหมือนไผ่หวานนะฮะเหมือนไผ่เลี้ยงเหมือนไผ่หวาน คล้ายนะครับแต่ว่าไม่ใช่ ดูนะครับแต่ว่านี้ก็จะมีขนหน่อยนะครับ พอขึ้นมาก็จะมี ตามข้อก็จะเป็นขาวแต่คล้ายกันกับ ไผ่สร้างไผ่นะครับแต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นหน่อ ของ ไผ่ ด้ามขวานที่ได้ชื่อว่าแกร่งนะครับคนโบราณโบราณเนี่ย ใช้ไปทำด้ามจอบด้ามขวานแข็งแกร่งมาก ใช้ตรงส่วนโคนนะครับดกมากนะครับ ดูออกหน่อ แทงหน่ออันนี้ก็เห็นสับหน่อไปทานนะครับอันนี้คือร่องรอยสับหน่อไปทาน หน่อกินได้นะครับหน่อกินได้ นะครับ นี่หน่อคล้ายกับไผ่สร้างไผ่ แต่ไผ่สร้างไผ่จะ เป็นสีออกเหลืองๆ แล้วก็เป็นไผ่ลำแก่งเหมือนกันในไผ่สร้างไผ่ ที่พาประชม กับไผ่ครับลักษณะขึ้นไปก็กิ่งแขนงน้อยนะครับ กิ่งแขนงน้อยอันนี้ไม่ได้สากอนะครับ ลำใหญ่มากนะครับอันนี้เป็นลำใหม่เนี่ย กำแทบจะไม่หุ้มครับ นี่นะครับกำไม่หุ้มเลย นะครับดูนะฮะกำไม่หุ้มนะ นะครับ อันนี้ไม่ได้สางกอนะครับก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาดูว่าที่เขาตัดไป เป็นยังไงบ้างนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นตรงโคนนะครับที่เขาตัดไปนะครับ ตรงโคนนะนี่ ก็รูน้อยนะครับเหนือขึ้นมาสักประมาณ เมตรหนึ่งนะฮะรูน้อย หนา ครับหนา ตรงโคนนี่ตันเลยนะครับนี่คือตรงโคน อันนี้เป็นโคน รอยตัดไปใช้งาน นะครับ ถามคนที่ใช้นะครับเขาบอกว่า ชอบเขาบอกว่าแกร่งกว่านะครับแกร่งกว่าไผ่สร้างไผ่แต่ยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบดูเพราะข้างๆนี้ก็มีกอไผ่สร้างไผ่อยู่ นะครับ สวยครับ ลักษณะนะครับ